อื้อหือ ดอกงามอยู่ครับ ครับ ดอกนี่อย่างงามเลย สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องเข้าหมายเขาบังเหย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้เฮามากะตรงกับเช้าวันที่ 29 มิถุนายน ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ อีกมื้อเดียวเนาะ ครับ เห็ดก่องามๆ เห็ดก่อดอกนี้ยังได้ออกปิ้นท้องไว้ครับเบิ่ง เอาโลดเนาะ ได้อยู่ดอก โอ้ บานนี่นะครับ บักใหญ่เลย สวยงามขนาดครับบานนี่ ท้องขาวจั๊วะแล้วครับเนี่ย ว้า อีกบานหนึ่งครับ หยุดมื้อเดียวบานเสยเลย <laughs> โอ้ สวยงามครับ ท้องขาวจั๊วะ เอาไปโลดเนาะ เห็ดตะไคร้ครับ สองดอกงามๆ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วล่ะครับ อากาศเป็นครึมๆครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันตรงกับเช้าวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเหยเนาะครับเนาะ หมายเก่าหมายเดิมล่ะครับ หลังจากที่หยุดพักไปมื้อนึง มื้อนี้ก็มาเลาะคือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮาเลย ว่ามีความหมานส่ำใด นี่ครับ ผลงานรอบเช้าก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ ดอกบานๆ แล้วก็มีดอกตูมแน่นิดๆน้อยๆล่ะครับเนี่ย ครับ ประมาณนี้ล่ะ ก็ยังห่างอยู่คือเก่าล่ะครับ เห็ดช่วงนี้เนาะ ก็ถือว่าห่างอยู่หรอกครับ เพราะว่ามันออกแต่เห็ดก่อเนาะ เห็ดอื่นๆยังบ่ออกเลยครับ ถ้ามีเห็ดรวมเห็ดหยังออกก็สิไคแน่อยู่เนาะครับเนาะ จังใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดครับ เห็ดก็ยังห่างอยู่คือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเฮาเลยครับ ครับ เป็นเห็ดก่อแดงคือเก่าล่ะครับ ดอกงามอยู่ครับ เกือบบ่เห็นนะครับเนี่ย ย่างใบไม้ปกไว้น้อยเดียว อันนี้เป็นต้นก่ออีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นก่อใหญ่ครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย นี่เนาะ ใบก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่ต้นก่อใหญ่ นี่ครับ มื้อนั้นเฮาให้เบิ่งต้นก่อน้อยเนาะ ต้นก่อน้อย ต้นก่อใบ ใบจะเป็นใบน้อยๆครับ เดี๋ยวสิหาให้เบิ่งว่าเปรียบเทียบกันเนาะ ว่าใบมันต่างกันแบบใด นี่ครับ เบิ่งไว้เด้อ นี่ครับ นี่ต้นก่อใบใหญ่ พุ้นครับ ต้นก่อใบน้อย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเก็บเห็ดดอกนี้ก่อนครับ น้ำ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นก่อน้อยบัดนี้ นี่ครับ ต้นก่อใบน้อย นี่ นี่แหละครับเนี่ย ต้นก่อน้อยเนาะ นี่ละ พุ่มก่อพุ่มน้อยๆเนี่ย เนี่ยครับ นี่ละพุ่มน้อยๆ แล้วก็ถ้าต้นใหญ่ขึ้นมาก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่ประมาณต้นนี้เนาะ นี่ละ นี่ครับ ประมาณนี้ละ นี่ก็ต้นก่ออีกต้นที่เฮาให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ นี่ มันมีสองชนิดครับ อันนี้ก่อใหญ่ อันนี้ก่อนกครับเนี่ย เพิ่นสิเอิ้นก่อน้อยก่อใหญ่เนาะครับเนาะ คนละอย่าง คนละชนิดกัน แต่ว่าเห็ดเกิดเนี่ยคือกันครับ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือกันครับ เอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้เนาะครับเนาะ บรรยากาศครับ ในดงหมอกหนา ครับ ดอกนี่อย่างงามเลย ดอกนี่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย ได้อยู่ครับ โอ้ ดอกนี่ สองดอกนี่เฮ็ดเป็นเชื้อซะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิโรยเป็นเชื้อไว้เนาะครับเนาะ กระจายเชื้อไว้ มันสิได้เกิดหลายๆ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ เบิ่งดอกนี่บานตากฝนอยู่เว้ย เห็ดเผิ้งส้มครับ ดอกหนึ่ง โอ้ อย่างงามเลย มาลุ้นโพนน้อยนำกันครับ หาเบิ่งดู มีบ่ เห็นแล้วครับ ดอกหนึ่ง อือหือ เหลืออยู่ครับ ดอกหนึ่ง ดูอีกดู ผู้ใดตาดีๆ เบิ่งซอยแหน่เด้อครับ ถ้ามันเหลือ มื้อหน้าเฮามา เฮาสิได้ฮู้หม่อง เนี่ยครับ แดงๆ โอ้ย หัวก็เกิด เนี่ย เอาวะเนี่ย เอาไอ้นี่แหละเนาะ เอาโลด ถ้าเฮาจ่งไว้นะครับ ดอกส่ำเนี่ย เฮ็ดให้คนอื่นมาเคลียร์อีก เอาไปโลด เดี๋ยวคนอื่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาเคลียร์ของเฮาคือเก่า <laughs> โพนน้อย น่าจะหมดแล้วครับเหลือได้โอ้ นี่อีก ครับได้สี่ตูมน้อยๆหัวก็สิเริ่มเกิดใหม่ครับ ไปหมดแล้วครับได้สี่ตูมซ้ำนี่ละ ไป รุ่นโฮมอื่นน้ำกันครับ บานหนึ่ง โอ้บรรยากาศหมอกลง งามขนาดครับ นี่อีกบานหนึ่ง มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่มื้อนี้ความหมานของเขามื้อนี้ก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ล่ะครับแต่ว่ามื้อนี้ได้ทั้งตูมทั้งบานเนาะตูมค่อนข้างที่จะหลายอยู่ครับตูมมื้อนี้เนาะนะครับตูมใหญ่ๆงามๆอยู่ครับแล้วก็ตูมออกใหม่ๆก็มี ก็บ่แน่ดอกครับเขาอาจจะได้เก็บอีกอยู่เพราะว่ามีตูมน้อยแล้วก็มีบานมีตูมออกมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังห่างอยู่คือเก่าล่ะครับถึงฝนจะตกก็จริงอยู่แต่ว่าฝนตกลงมาใส่เห็ดปั๊บนี่เห็ดมันจะยุบครับยุบแล้วมันจะต้องรอแดดออกมาอีกจัก 2-3 แดดจังซี่แล้วก็สิเพาะเชื้อใหม่เนาะครับเนาะแดดออกมาปั๊บมันก็สิอบอ้าวอากาศก็สิเฮ็ดให้อบ แล้วก็สิเกิดเป็นเชื้อเห็ดเห็ดก็สิออกมาอีกครับจังใดก็จังรอลุ้นนำกันครับว่าสิมีเห็ดอีหยังออกมาอีกเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เฮาสิอาจจะเว้นมื้อหาแน่หรือว่าเฮาสิมาหาก็ต้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็ดก็ยังห่างอยู่ครับช่วงนี้ก็ยังมีแต่เห็ดก่อครับเห็ดอันอื่นยังบ่ออกเลยครับนี่ล่ะมื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อล้วนๆล่ะครับ ก็มีเห็ดตะไคร้อยู่บ่ได้เห็ดตะไคร้อยู่ 2-3 ดอกซ้ำนั่นล่ะ <laughs> เห็ดอันอื่นบ่มีเลยครับ <laughs> มีแต่เห็ดก่อนี่แหละเนาะครับเนาะเอาล่ะครับความหมานของเฮาก็มีซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ